เผยเรนเดอร์ล่าสุด Samsung Galaxy Note 20 ใช้จอไร้ขอบ Infinity O Display ให้กล้องหลัง 3 ตัว เตรียมเปิดตัว 5 สิงหาคมนี้ เผยเรนเดอร์ล่าสุด Samsung Galaxy Note 20 ใช้จอไร้ขอบ Infinity O Display ให้กล้องหลัง 3 ตัว เตรียมเปิดตัว 5 สิงหาคมนี้ ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่า Smartphone ตระกูลเรือธงอย่าง Samsung Galaxy Note 20 Series จะเปิดตัวในวันที่ 5 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ และก็มีข้อมูลถูกเปิดเผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็มีคลิปวิดีโอเรนเดอร์ตัวเครื่องของ Smartphone รุ่น Galaxy Note 20 เผยออกมาให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีดีไซน์ต่างไปจากข้อมูลเดิมเล็กน้อยครับ โดยคลิปวิดีโอเรนเดอร์นี้ถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าว E1 Blast ซึ่งมีปอดความแม่นยำของข่าวค่อนข้างสูงครับ โดยเผยให้เห็นถึงดีไซน์ตัวเครื่องของ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 หลายๆมุม โดยตัวเครื่องยังคงเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมคม หน้าจอแสดงผลไร้ขอบเจาะรูฝังกล้องหน้าแบบ Infinity O Display เหมือนกับรุ่นที่แล้วครับ ส่วนด้านหลังมีโมดูลกล้องขนาดใหญ่ ที่มีชุดกล้องหลัง 3 ตัว ต่างจากภาพเรนเดอร์ก่อนหน้านี้ที่มีกล้องหลัง 4 ตัวครับ โดยมีกล้องซูม periscope มาให้ด้วยครับ นอกจากนี้ในคลิปยังได้เผยให้เห็นถึงตำแหน่งของปุ่ม power กับปุ่มปรับระดับเสียงด้านข้าง และทั้งสเก็ตดีครับ เห็นช่องเก็บปากกา S Pen ที่มุมซ้ายด้านล่างของตัวเครื่องอีกด้วยครับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 และ Galaxy Note 20 Ultra ได้ผ่านการรับรองจากกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จึงเป็นไปได้ว่า Smartphone ทั้ง 2 รุ่นนี้จะวางจำหน่ายที่ประเทศไทยเป็นกลุ่มแรก หรืออาจเปิดให้สั่งจองทันที หลังการเปิดตัวเลยก็เป็นได้ครับ ตามรายงานล่าสุดระบุว่าสเปคของ Galaxy Note 20 Series จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED มีอัตรา refresh rate สูงสุด 120 Hz พร้อมกล้องหลังเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล และปากกา S Pen เวอร์ชันอัปเกรดใหม่ที่มีลูกเล่นมากกว่าเดิมครับ เอาละครับ สเปคและดีไซน์ที่เผยมานี้จะเป็นจริงหรือไม่ เราคงต้องรอดูวันเปิดตัวกันอีกทีนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ